กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต โลกลิขิตวันปีเดือนเหมือนรอยฝัน ชีวิตคนเกิดแล้วดับลับลงพลัน เฉกเช่นวันเดือนปีที่เวียนมา จงก้าวเดินต่อไปในโลกกว้าง อย่าแรมร้างกอบกรรมดีไว้เถิดหนา มิถึงร้อยชีพก็ถอยมรณา เขานำพาขึ้นเมรุเผา โลกเอาคืน ขอกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธร ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี กราบนมัสการท่านพระมหาสมชายกิติปัญโย ด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี พระเถรานุเถระทุกรูปด้วยความเคารพยิ่ง และขอกล่าวสวัสดีมายังท่านที่เคารพทุกท่านที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของ คุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ซึ่งทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้มาประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลในการสวดพระอภิธรรมอยู่ที่ศาลาหนึ่ง จนมาถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายแห่งสรีระร่างกาย ของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร จะได้อำลาจากโลกนี้ไปในการประชุมเพลิง แต่ก่อนที่จะถึงพิธีในการประชุมเพลิงนั้น ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องก็จะได้มาประกอบพิธีอันเป็นบุญกุศลครั้งสุดท้าย ที่จะอุทิศให้กับดวงวิญญาณของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ก็คือการทอดผ้าบังสุกุล ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมผ้าไว้เป็นจำนวนทั้งหมดห้าชุด แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้ที่จะได้ทำการขึ้นทอดผ้าบังสุกุลไว้เป็นจำนวนหนึ่ง ครับบัดนี้พร้อมแล้วก็จะได้เข้าสู่พิธีการ จะขอเรียนเชิญท่านที่จะได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับดังนี้ครับ ท่านในชุดที่หนึ่งครับ จะขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ ณัฐพร ไทยจงรัก หัวหน้าภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์ท่านพระประหลัดสมบัติสมจิตโต ท่านผู้อำนวยการกองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านในชุดที่สองครับ ขอเรียนเชิญ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ อชิระอุตมาน ผู้ช่วยคณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาอดุลวิจิตโต เลขานุการท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สามครับ ขอเรียนเชิญคุณนนทพร มีสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานคณบดีคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระสมเนียงประภากโร ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาชักผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ผ้าในชุดที่สี่ครับ ขอเรียนเชิญกลุ่มคณะวัดปากน้ำโดยดอกเตอร์สายชน บำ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 รุง ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุล กราบนิมนต์พระมหาสมชายกิติปัญโย ด็อกเตอร์ รองเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้ขึ้นเป็นองค์พิจารณาผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญและขอกราบนิมนต์ครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และก่อนที่จะถึงผ้าในชุดสุดท้ายที่ทางคณะท่านเจ้าภาพได้จัดเตรียมไว้ แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร กระผมได้กล่าวถึงรายชื่อท่านผู้ที่ได้ขึ้นทอดผ้าบังสุกุลเป็นจำนวนสี่ท่าน ลำดับต่อไปจะได้เรียนเชิญผู้ที่เป็นหลานของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ก็คือคุณภูรพรพัฒน์จิระประภัย อดีตสถิติจังหวัดสมุทรปราการ จะได้มากล่าวถึงชีวประวัติและคำไว้อาลัย ขอเรียนเชิญครับ
คุณพ่อแสวง มนต์ประภัสสร เกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ที่ตำบลลำพญา อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เป็นบุตรนายหวุนแซ่ภู และนางไหนแซ่ลิ้ม มีพี่น้องร่วมบิดามารดาห้าคน ได้แก่ นางสาวกิมกำแซ่ภู ถึงแก่กรรม นายเล็กมนประภัสสร ถึงแก่กรรม นางสาวกิมเองแซ่ภู นายชิดฉอยมนประภัสสร ถึงแก่กรรม และนายแสวงมนประภัสสร ผู้วายชน ด้านการศึกษา คุณพ่อแสวง จบระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านหนองหิน จังหวัดนครปฐม จบระดับชั้นมัธยมศึกษา และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ จากโรงเรียนการช่างนครปฐม และจบระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง แผนกช่างก่อสร้าง จากวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ และระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะ ด้านการศึกษา ด้านการทำงาน คุณพ่อแสวง เริ่มรับราชการครั้งแรกในตำแหน่งช่างตรี กองออกแบบและก่อสร้าง กรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ และเติบโตตามสายงาน โดยตำแหน่งสุดท้ายก่อนเกษียณอายุราชการ คือตำแหน่งนายช่างโยธาระดับเจ็ด หัวหน้าฝ่ายเขียนแบบและประมาณราคา กองออกแบบและก่อสร้าง กรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ คุณพ่อแสวงเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่ โอบอ้อมอารี รักผู้ใต้บังคับบัญชา และเคารพต่อผู้บังคับบัญชา ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาในการทำงานเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติ ด้านชีวิตสมรสและครอบครัว คุณพ่อแสวงได้สมรสกับนางสาวลัดดาแซ่งง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีบุตรชายสามคน คือ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อดิศักดิ์ มนประภัสสร ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมวิศวกรรมไฟฟ้า มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ ต่อไปผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธินกร มนประภัสสร เคยเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ปัจจุบันประกอบอาชีพส่วนตัว และบุตรคนสุดท้อง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สถาพร มนประภัสสร ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาภูมิศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ คุณพ่อแสวง เป็นผู้นำครอบครัวให้ความสำคัญในการศึกษาของลูกๆ จนจบด็อกเตอร์ทุกคน และเป็นคนดีมีคุณภาพของสังคม คุณพ่อแสวง เป็นคนพูดน้อย มีจิตใจดี ไม่คิดร้ายกับผู้อื่น มีความขยันและอดทน เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา นับเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกๆหลานๆ คุณพ่อแสวง ได้ล้มป่วยด้วยโรคไตและโรคหัวใจ เข้ารักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลวิชัยเวช คุณพ่อแสวงถึงแก่กรรมด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ด นาที รวมสิริอายุ แปดสิบสี่ ปี
หกล้อเล็กเลย ความยาว
ครับและที่จบลงไปนั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวประวัติ นะครับซึ่งผู้ที่เป็นหลานได้มาถ่ายทอด ให้กับท่านที่เคารพทุกท่านได้รับทราบ และจะจดจำจารึกไปอีกนานแสนนาน คุณพ่อแสวง มนต์ประภัสสร ท่านได้อำลาจากครอบครัวญาติมิตรไปแล้วอย่างไม่มีวันกลับ ท่ามกลางความรักและความอาลัยของทุกๆคน ก็ขออำนาจบุญกุศล และผลแห่งกรรมดีทั้งหลาย ที่คุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ท่านได้กระทำไว้ในชาตินี้ จงมาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวปัจจัย หนุนนำส่งให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ให้ไปสู่สุคติในสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด อาลัยรักพ่อ พ่อจากไปสุดอาลัยให้โหยหา พรพรหมาลิขิตชีวิตให้ ต้องมาพรากจากลูกหลานญาติญาติไป แต่นิสัยจักไม่เห็นเช่นทุกวัน ขอวิญญาณพ่อสู่สุคติภพ จงประสบพบแคว้นแดนสวรรค์ เกิดชาติใดระลึกมั่นสายสัมพันธ์ พ่อคือขวัญกำลังใจลูกทุกคน หลับเถิดพ่อหลับไปให้เป็นสุข หลับเถิดพ่อหมดทุกข์สู่สวรรค์ หลับเถิดพ่อหลับไปชั่วนิรันดร์ หลับเถิดพ่อสู่สวรรค์นิมมานเถิด ด้วยรักและอาลัยอย่างสุดซึ้งจากครอบครัวญาติมิตรทุกคน และช่วงเวลาต่อจากนี้จะขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่าน ได้ลุกขึ้นยืนอยู่ในอาการสงบ เพื่อเป็นการไว้อาลัย ในการจากไปของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสรเป็นเวลาช่วงขณะหนึ่ง ขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านครับเชิญนั่งครับ ครับแล้วก็มาถึงภาพในชุดสุดท้ายที่ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องได้จัดเตรียมไว้แล้วก็ได้เรียนเชิญท่านผู้เป็นประธานในครั้งนี้ กระผมขออนุญาตเรียนเชิญ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พรพันธ์ ปลงจิต ผู้ช่วยคณบดีคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ ได้เป็นประธานในการขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิงฝ่ายฆราวาสขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขอ กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาภรณ์ ท่านเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสี ได้เป็นประธานในการขึ้นพิจารณา พิจารณา ผ้าไตร บังสุกุล และเป็นประธานในการประชุมเพลิง ฝ่ายสงฆ์ขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับ ครับและขอเรียนให้กับท่านที่เคารพทุกท่านนะครับได้รับทราบถึงการปฏิบัติขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนฌาปนสถาน ก็ขอให้ท่านเดินขึ้นทางบันไดด้านข้างของฌาปนสถาน วางดอกไม้จันทร์ที่ด้านหน้าหีบศพด้านบน และเดินลงทางบันไดด้านหน้าด้านเดียวนะครับ แล้วก็ขอเรียนเชิญทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสรผู้วายชน ได้มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้า เพื่อแจกของชำร่วยและขอบคุณในน้ำใจของท่านที่เคารพที่มาร่วมงานในวันนี้โดยพร้อมเพรียงกันครับ ชีวิตคนเหมือนละครทุกตอนบท มีสลดโศกเศร้าเคล้าสุขสันต์ มีหัวเราะร้องไห้รักใคร่กัน ที่สุดนั้นเมรุเผาศพจบการแสดง ขอเรียนเชิญท่านที่เคารพทุกท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์ได้เลยครับ แล้วก็ขอให้ท่านได้ปฏิบัติตามที่ได้กล่าวไปแล้ว ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสรผู้วายชน ต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่วันนี้ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีประชุมเพลิงศพของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร ก็หากแม้ว่าทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนได้มีการต้อนรับกับบรรดาท่านที่เคารพตั้งแต่คืนสวดพระอภิธรรมจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้ายนั้น อาจจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ ผิดพลาดพลั้งไปนะครับทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน นอกจากของชำร่วยเล็กน้อยและคำขอบคุณ แต่หากว่าท่านที่เคารพทุกท่าน มีสิ่งใดที่จะให้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้อง ของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสรผู้วายชนได้ช่วยเหลือบ้าง ก็ขอให้บอกกันนะครับอย่าได้เกรงใจ วันนี้เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่แห่งนี้ ก็เพื่อที่จะได้มาส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จัก ที่ได้จากท่านไป ก็ถือว่าวันนี้ทุกท่านได้มาทำหน้าที่ของทุกท่านถูกต้องแล้ว หน้าที่ที่ว่านั้นก็คือหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรกัน ครับและอีกสักครู่หนึ่ง เมื่อเสร็จสิ้นจากการวางดอกไม้จันทน์เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้เข้าสู่พิธีในการเคลื่อนศพของคุณพ่อแสวงมนต์ประภัสสร เข้าสู่เตาเผาศพ ทางด้านบนก็จะได้มีการประกอบพิธีหน้าทองก่อน ก็อย่างไรแล้วแต่ คณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนอย่าได้ขาดในพิธีนี้นะครับได้ขึ้นไปด้านบนเพื่อไปร่วมกันประกอบพิธีในการส่งร่าง พร้อมทั้งท่านที่เคารพทุกท่าน หากว่าวันนี้ท่านยังไม่ติดภารกิจที่ไหนยังไม่รีบกลับ ก็ขอเรียนเชิญท่านได้ขึ้นไปด้านบน เพื่อไปร่วมกันส่งร่างและวิญญาณของคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักกันอีกสักครั้งให้ถึงเชิงตะกอน ครับวันนี้ทางคณะลูกหลานญาติพี่น้องทุกคนต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจของท่านทั้งหลายเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ครั้งขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ ครับและวันนี้กระผมนายณัฐพงศ์สุขพันธ์ เจ้าหน้าที่กองงานฌาปนสถานวัดอุดมรังสี รับหน้าที่พิธีกร ครับวันนี้กระผมได้เอื้อนเอ่ยรายชื่อนามสกุล ได้อ่าน บทกลอนส่งท้ายให้กับคุณพ่อแสวง ก็หากว่ามีคำใดคำหนึ่งที่ได้อ่านผิดพลาดพลั้งไปก็ต้องขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลายนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่าน ครับวันนี้ก็ต้องขอยุติการใช้เสียงไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านที่เคารพทุกท่าน วันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ